สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องประทับใจอีกแล้ว วันนี้บอกเลยประทับใจลาเวนเดอร์เนาะของ doTERRA นะ บอกได้เลยวันนี้คุณเอามาใช้แล้วประทับใจมากๆ สืบเนื่องมามาจากเมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าเนาะคุณบุตรก็ตื่นแต่เช้าก็เข้าเข้าห้องสภากาแฟเนาะแล้วก็ไปฟังเขาแบ่งปันเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์กัน ก็มีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งนะก็มาบอกว่าโอ้เชื่อไหมไอ้ลาเวนเดอร์เนี่ยมันสุดยอดมากๆเมื่อคุณสมบัติมันเยอะมากๆนะมันเป็นดอกไม้สีม่วงจากจากเมืองทางทางยุโรปนะเขาถึงเรียกอะไรนะทุ่งลาเวนเดอร์เนาะแต่เราเราก็ยังอยากจะไปถ่ายรูปกันทุ่งลาเวนเดอร์ตรงนี้กันแล้วก็พวกมันสกัดดู doTERRA เนี่ยสกัดมาบอกเลยสกัดเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะแล้วก็นะเป็น เขาเรียกอะไรจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็เราบอกเลยว่ามันมาดูแลเรื่องผิวพรรณเรื่องแผลเป็นนะแล้วก็บอกเรามีอะไรฮะมีธาตุเหล็กเยอะแล้วก็มีวิตามิน เอ แล้วมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายแล้วก็แคลเซียมสูงแล้วอะไรต่างๆพอแคลเซียมเฮ้ย แคลเซียมแคลเซียมเราร่างกายเราต้องการเยอะเนาะเพราะอะไรป่ะไม่ว่าจะมาดูแลกระดูกเล็บ ฟันแม้กระทั่งผมก็แคลเซียมต้องดูแลนะพอรู้ว่าโอ้ต้องใช้ไอ้แคลเซียมมันเราอยากได้แคลเซียมเนาะเรานี่เราสระผมแล้วเอาเลยเพราะว่าผมเราเนี่ยนะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ว่ามันขาดง่ายแล้วมันก็เขาเรียกอะไรมัน หลุดด้วยขาดด้วยเพราะว่าเราอายุมากแล้วเนาะเราก็ว่าเราพยายามดูแลแต่มันมันช่วยไม่ได้เนาะเราแต่เราก็เนี่ยผมเกลื่อนห้องต้องกวาดทุกเช้าๆเลยนะคะพอรู้ตรงนี้ปุ๊บวันนี้ครูสระผมเลยนะสระผมก็เอาเอาตัวนี้เข้าไปด้วยลาเวนเดอร์เข้าไปด้วยนะพอพอผมเราเนี่ยพอสระมันเขาเรียกพอเริ่มหมาดๆเนาะเราก็เหยาะตรงนี้สองหยดหยดตรงโคนผมเนี่ยแล้วก็ลูบๆๆเอานะจะเหยาะมากกว่านั้นก็ยังไม่กล้าเนาะคือเอาสองสามหยดก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็ออกมาแล้วก็ใช้ไดร์ผมเป่าแบบเย็นนะคะไม่ได้ใช้ร้อนเพราะผมเราเนี่ยมันเป่าง่ายไงผมเราอายุของคนอายุจะห้าหกสิบสามไม่ใช่ห้าสิบสามจะลดอายุตัวเองนะอายุหกสิบสามเสร็จแล้วก็ เอาเอาไดร์เป่าเย็นแล้วก็เอาอะไร coconut oil ใส่นิดนึงแล้วเสร็จแล้วเราก็มันเอ๊ะเราก็มองไปพื้นเฮ้ยผมมันไม่ร่วงอ่ะมันทำไมมันไวขนาดนั้นอ่ะมันเป็นอะไรที่บอกเฮ้ยมันธรรมดาผมร่วงมันไม่ร่วงไม่ขาดเนาะแล้วก็แล้วเสร็จแล้วเราก็พอผมแห้งแล้วมาจับเฮ้ย เนี่ยผมเรามันลื่นติดมือนะดูสิเนี่ยผมของคนอะไรฮะอายุจะหกสิบสามได้ขนาดนี้อะไรเป็นที่อะไรปลื้มใจมากๆเพราะแต่ก่อนครูใช้ลาเวนเดอร์แค่อะไรฮะแค่มาสูดดมแล้วให้เราหลับสบายแล้วก็โอเคแล้วอย่างเดียวนะอย่างเลมอนเราก็เอามาหยดแล้วก็ดื่มกินเพื่อให้เราเข้าห้องน้ำง่ายอย่างป๊อปปี้ก็มาสูดดมแล้วให้เราโป่งให้เอ่ยแต่ปรากฏว่า ตอนนี้บทหลงรักลาเวนเดอร์อีกแล้วลาเวนเดอร์มันใช้ได้เยอะมากนะแล้วมันหอมกลิ่นมันช่วยบรรเทาเรื่องเก็บระบบประสาทแล้วให้เราอ่อนโยนได้ด้วยแล้วดูคิดดูมาดูมาบำรุงผมเราเราเป็นคนที่มีอายุมากแต่เราชอบไว้ผมยาวไงฮะแล้วผมเรามันขาดแล้วตรงนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะบางๆล้านต่อไปเราจะใส่ตรงข้างบนตรงนี้นะแล้วก็ใส่เนี่ยสระผมแล้วก็ใส่ทุกครั้งคิดว่ามันต้องดีขึ้นกว่านี้นะแล้วบอกได้เลยพอเราใช้ดีประทับใจเนี่ยนะเราก็บอกต่อนะต่อไปวอลลุ่มมันจะเกิดธุรกิจขึ้นมาเองนะแล้วใครสนใจเข้ามาฟังเนาะแล้วบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ